อินโฟสร้างสุขตอน ลดโรครดหวานมันเค็มการกินแบบคนไทยนำด้วยรสชาติหวานมันเค็มส่งผลให้เกิดโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคอ้วนเบาหวานไขมันในเส้นเลือดและความดันโลหิตสูงซึ่งปริมาณน้ำตาลไขมันและเกลือที่ควรบริโภคต่อวันนั้นคือน้ำตาล6ช้อนชาไขมันหช้อนชาและเกลือเพียงหนึ่งช้อนชาซึ่งหากคุณเป็นคนหนักหวานร่างกายจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะพุงทำให้เกิดโรคร้ายตามมาก่อนจะกิน กินอหารก็ควรอ่านฉลากและคำนวณปริมาณน้ำตาลด้วยการหาร4เพราะน้ำตาล4กรัมเท่ากับ1ช้อนชาและไม่ว่าน้ำตาลสีขาวหรือแดงก็ล้วนแต่ให้พลังงานในปริมาณเท่าเท่ากันและหากคุณยังเป็นคนชอบของมันควรคำนวณการบริโภคต่อวันไม่เกิน65กรัม หรือ6ช้อนชาและคอรลสเตอรอลไม่เกิน300มิลลิกรัมซึ่งไขมันนั้นมีทั้งไขมันดีจากธัญพืชและปลาและไขมันเลวคือไขมันอิ่มตัวจากเนื้อสัตว์นมเนยและของทอดต่างๆซึ่งผู้ชายไม่ควรบริโภคเกิน30กรัมต่อวันและผู้หญิงไม่เกิน20กรัมต่อวันและไขมันเลวอีกอย่างคือไขมันทรานส์จากพวกเนยเทียมและขนมกรุบกรอบและหากคุณเป็นคนหนักเค็มอาจทําทให้ได้รับโซเดียมปริมาณมากเกินไปซึ่งโซเดียมนั้นไม่ได้อยู่ในอาหารรส เค็มอย่างเดียวแต่มีอยู่ในอาหารเกือบทุกประเภทโดยเฉพาะของหมักดองเครื่องปรุงรสผงฟูและสารกันบูดต,ต่างๆอีกด้วยซึ่งปริมาณที่เราต้องการนั้นมีเพียงแค่วันละ1,500มิลลิกรัมหรือเกลือไม่เกิน1ช้อนชาและถ้าเป็นน้ำปลาก็ไม่เกิน3ช้อนชาซึ่งผู้ที่กินเค็มส่วนใหญ่ ระบบประสารับรู้รสชาติจะลดน้อยลงทำให้มักกินเค็มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งกินเค็มโรคร้ายก็ยิ่งถามหาเพราะฉะนั้นคิดก่อนเคี้ยวเมื่อร่างกายดีหัวใจก็เป็นสุขติดตามอินโฟสร้างสุขได้ที่ www.thaihealthcenter.org